จ๊ะเอ๋ ว้าว มันคืออะไรอะหยังนี่ แตงโมหะนะ อาหารเที่ยงของเรา เยอะ มี
ตำปะปะยะ
มีป่นด้วย
ป่นกบ
คือได้กุ้ง
นะ
มีต้มไข่ เออต้มไข่ <laughs> เขาแบ่งไว้ถึงเลยเนาะ
สามคน สามเอ้ย
<laughs> สาม
ยังไม่เบิ่งติ๊บข้าวเปล่าตัวนี้เลย ตกติ๊บข้าว
อาหารเที่ยงของเราสามคนท่านผู้ชม หลังจากที่ ตากข้าวโอ้ยจึงเป็นวิน
ตักเขาแล้ว สบายดีป้าลุง
แดดจักสิว่าได้ได้
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
โอ้ยเมื่อย
ตำหมกหุ่งตำปะปะยะแต่ว่าบ่มีหมกเล่นใส่
เอา
สบายดีป่ะลุง ฝากกดติดตามช่องบ่ลุงให้เด้อ
ฝากกดติดตามช่องบ่าวลุงแหน่เด้อ
กินข้าวนำกันเด้อป่ะลุง
ขาวเลย คนละขาว
ฮะ
แล้วขาวเลย ขาวกี่มาหมอ อืม แจ่ว
จะมาน้ำนะตาก ไม่ทางขนาด คือหลายอย่างใช่ไหมกินไข่ไปแล้วก็สิมีประโยชน์
หกเจ็ดหมื่น
กินอาหารให้ครบห้าหมู่วะ
แม่เห็นมันอีกเจ็ดไปเลย
หนึ่งสองสามสี่
สอง สี่หกเจ็ด นี่เหมือนพักพ่อ
<coughs> ช่องเบาต้าพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดเบิ่งหลายๆ
อย่าลืม ติดตามและรับชมช่องบาวต้าในเด้อป้าลุง
ช่องเฮาคือกันอย่าลืมเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจ
เบิ่งให้จบคลิปนะเด้อเนาะ
เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อ
กับน้องลุงแน่น้องใหม่ น้องลุงก็ รับหน้าที่ พ่อแม่เลี้ยง ตอนนี้ก็ได้ ต่อไปก็สิเลี้ยงพ่อแม่ให้เนาะ
มาฮะ ตอนน้องลุงก็ลูกชายหลา
อืม
อยู่กับพ่อกับแม่แบบโดดเดี่ยว
แบบบ่มีไผ
มา เอื้อยกับไปอยู่น้ำผัว
ก็คือตามที่เว้าหั้นแหละ บ่มีไผโชคดีคืออันอ้ายแมนกับอ้ายมิตรนะ
แม่นแล้ว
อ้ายมิตรนี่มีผู้ซัปพอร์ต
โดย
แม่
<coughs>
โอ้ยอยากมีคือเจ้าเด้
ตลอด
อยากมีคือกันเด้อ
พอได้ซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สให้ลูก
<chuckles>
ซื้อนมมาแล้ว
อืมแม่ทางเมืองนอกฝากมาให้ก็
นะ
ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
โดยก็ขอบใจแม่หลายๆเด้อที่
เอื้อย
support ลูกเนาะมื้อ
อืม
พอได้ซื้อนมให้หนูน้อยแหละแม่ซื้อนมแล้วก็นำมาส่งนม
อืม
อืม
อ้ายแมนนี่มีผู้ซัปพอร์ตซื้ออั่นมือถือมาถ่ายคลิป
แม่
อ้ายมิตรก็มีผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตซื้อมือถือมาถ่ายคลิปกัน อ้ายต้าเด้ ดาว
ดาว
บ่ลุงกับดาวคือกัน
ยืมเงินเขาเจ้า
อ้ายลุง อ้ายลุงก็ดาวคือกัน
แม่น
ดาวยายเถา
หากอ้ายลุงนี่ โอ้ย ยังสิยังเหิงอยู่ดอก เพราะว่าช่องหาก็ผ่านแต่คนติดตาม
เออ
โดย
โฆษณายังวันเขา
อืม ยังบ่ทันสร้างรายได้ได้
แม่น
อ้ายต้านี่สร้างรายได้แล้วแต่ยังบ่ทันแต่ยังบ่ทันได้เงิน
แม่นแล้ว
จักยามใด
ยังบ่ฮู้ <laughs> ตอบไปเรื่อยๆไปเลยสู่ไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าทางไปได้สิได้
สู้สู้
เนาะ
สู้ไป เออ มื้อเช้านี่เห็นลุงมีมันป่นปลานี่แหละ
อืม
แซ่บอยู่ทอดหมูน่ะ
แซ่บ
เริ่มเลยผักเลย
มากินนะ
เนาะ
อืม มันบ่มักเอี้ยง อืม คิดฮอดเฮาไหมเอี้ยงมื้อนี้
หนัง โดย
อิหยังสิงมึงเอี้ยง ฮะ
เพิ่นว่าอีดอก
ผีดิบ แยกพวกพี่น้อง พวกเกี่ยวข้าวก็อยู่ทุ่งนา อันนี้พวกเมี่ยนข้าว ตากข้าว
เพื่อน
เขี่ยข้าวจะเป็นวิน
มื้อนี้พัดแดดบ่มีลมบ่รู้ไหม
อ้าย
ว่านในลมบ่มีแดด
เมื่อวานนี้ล่มเมื่อวาน
วันนี้ลมยังไข้อยู่
น่ะมีแดดแบบใจอยากขาดไปเลยเพราะงั้นน้องสะใภ้เนี่ยฮะผู้รู้ไปคนนั้นมัน
มันจ้างบ่
แม่
กินเองแล้ว
ได้จักคนเนาะ
จักเลย
อืม
ขึ้นมาเอาเอง
อืม การที่เฮ็ด YouTube มาก็บ่แม่นว่าสิยืนมาด้วยตัวเองเดะ
แม่
อือ ตัวเราเองก็คือกัน ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีคอยซัปพอร์ตเรื่องบัตรเติมเงินมาแต่แรกแรกเนาะ จักสิมาฮอดมื้อนี้หรือบ่ สามมื้อจั่งลงคลิปเทื่อหนึ่ง ตั้งแต่แรกแรกนะ เพราะว่า เพราะว่าบ่มีบัตรเติมเงิน
เนาะ
เน็ตก็แพงแพงเดะแต่กี้
แม่นะ
สามปีคืนหลังล่ะ เน็ตน่ะเปลืองเปลืองแพงก็แพง
แม่
ลุงไปซื้อทีละบัตรเด้อ
อืม เพื่อสิได้บัตรหนึ่งเนาะ ร้านกาถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดี support ก็ติดหนี้ขึ้นเพิ่มอีก
นี่บัตรเติมเงิน
หนีไปเติมเงิน บางหลังๆก็ยังยืมมาเขาแต่ละพันสองพันซื้อบัตรซื้อน้ำให้ลูก ซื้อน้ำชงนม ซื้อ เต้าหนอกเต้านม
เหมือนสบอยสงสัยสิได้ไปซักยากับไอ้ลุงว่าอยู่
อือฮึ
อหลี เข็มเดียวบ่พอจัก
ฉีดได้บ่ลุงฉีดวัคซีนมามันเกิด
บ่รู้ว่ะ
เขาเจ้าบ่ ไปกินแต่ยาพารา
กินมาคืนนี่เม็ดเดียว
ซื้อนี่ อ้าว กินนะแม่บ่กินข้าว เอ้า ผักแป้งนัวมันแต่ว่านี่นะ ก็ได้ผักบ้ง
อืม
มื้อฉีดวัคซีนมันน่ะคิดอยากส้มอยากอีหลีแหม
คือกันลงไง อยากกินสมร้านจะถามว่าหมอกินสมได้บ่เมื่อ
อืม <laughs>
บ่ซักมากก็กินข้าวบ่แซ่บคือลุงหวาเลย
แม่นบ่
กินกับพ่อจับๆแจกๆนะ รูปแบบนี้บ่ซักเลย
อยากได้หน่วยใหญ่เด้ มันผ่าจั่วโลดเด้อเนาะ
มา
ทางออกโรงเรียนน่ะ
มา
มันร่างกายมาน่ะเบิ่งลุงนะหน่วยมันใหญ่ละ
จังว่าแลมบ่
ข้างทาง
บ่ได้สังเกต
มันชวนมัน
ข้างเทียงเขาเด้อืมตรงข้างกับสวนมัน
โดย
หน้าไอ้เมฆเลยไอ้หมอ
อ๋อ
หัวหน้าเฮ้ย เบิ่งคือสิยังอยู่เขาเจ้าหากระปลูกเลย หาฮอดแล้วบ่เดือน เพราะว่าร้านเป็นเยื่องนกประจำเลย
อืม
เขาเจ้าหากระปลูก
ยังหอดพุด
แม่ ไขประตูหัวเข้าไปจอดรถไปหากันเลาะเนี่ย ถ้าหมูไปเยื่อง บ่มีแนวกิน กินแต่ไข่
นาลุงหกเด้บ่ได้ไปบ่
บ่ค่อยจะไปปานใดมันบ่ค่อยมีนกเนาะ
เอานี่
เอาเลย
คนละลูก
น้อยบ่
อันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกกากหมูจากเจียงใหม่เจ้า ลงลงเป็นปากมา
อืม
กินนั่นกินนั่นมันก็จะมาเขี่ยอย่างอีก หืม
อืม
เบิดฤทธิ์ยาผมจักเลยกินข้าวบ่แซ่บ
แม่น
อืม
เบิดลิ้นยาไปแล้ว
กินมาได้แสบเลยลุงบอก
คือกัน บ่ตาลาแล้วปะลุงอิ่มแล้ว ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่าวต้านะเด้อป้าลุง
เบิ่งหลายๆ
เนาะ
เบิ่งให้จบคลิป
เออ
กินกิน กินให้อิ่มรถ
เก่าบ่บ่าลูก
บ่ต้องเกรง
บอกจักเมื่อ มันกินบ่แซ่บเนาะ
หึ
มันกินข้าวบ่แซ่บบ่ แล้วก็
แนวแนวกินบ่แซ่บบ่
บ่แนวกินน่ะแซ่บแต่มันในในปากแบบมันรู้สึกแบบ ธรรมดาธรรมดา
ในปากบ่แซ่บเนาะ
แม่นค่าซักยามาแต่เก่าก็โอ้กินข้าวแซ่บ มื้อเช้าน่ะลาบซี้นแต่เก่าก็มักมากเลยกินเพราะกันละ เป็นน้ำยาอยู่
อืมอืม ลุงว่าแซ่บอยู่แล้วลาบซีนหมูช่อง
แม่น
เขาก็ลาบแซ่บอยู่
แม่น
ตอนบ่ใหญ่ก็เจ้าให้ก็
ตอนใหญ่แล้วมันจะถึงใจถึงอารมณ์ ลูกค้า ป่นปลาดุกแซ่บ ผัดหมูแซ่บ ป่นกุ้งแซ่บ โอ้ยแซ่บไปทุกอย่าง อยากไปเบิ่งทางหน้าดู
นะ
ไก่ทางหน้า
อืม
จักอยากตากข้าว จักอยากขนข้าวจักอยากเกี่ยวข้าว
แม่น
บ่คันแล้วข้าวสุกนี่ก็สิสิสบายแน่ลุงว่ะ
แม่นลุง
อืม
เพราะเรามันได้เฮ็ดเวียกนะ
กับคันฝนบ่ตกหั้นนะ
โดย มันคันมันแห้งก็ไคอยู่
กับมันแห้ง อืมครับ
มีแต่เราปั่นแล้วก็คนเข้าเล้า
อืม
ตากคันอยากตากก็ตากหน่อยหนึ่ง
ไก่เขาลงกินข้าว เอ้า อีอันนี้ บ่ พี่น้องจากลาก็เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
ฝากกดติดตามช่องบอลุงให้เด้อป้าลุง
เออสามีนะครับ
บ๊ายบาย
อืม
พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม
แม่ครับ